ชาดก ห้าร้อย ชาติ อรรถกถา ปูฏทูสกชาดก ชาดกว่าด้วย ผู้ชอบทำลาย สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ณ พระวิหารเชตวันอันสงบ พระศาสดาทรงแสดงธรรมแก่เหล่าภิกษุ ขณะนั้นมีเรื่องเล่าถึงเด็กชายคนหนึ่ง ชอบทำลายห่อใบไม้ที่พ่อของเขาจัดไว้ เรื่องนี้กลายเป็นหัวข้อสนทนาของเหล่าภิกษุ วันหนึ่ง อำมาตย์ผู้หนึ่งในกรุงสาวัตถี นิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมภิกษุสงฆ์มารับทานในสวนของเขา อำมาตย์กล่าวว่า ในระหว่างมื้ออาหาร หากพระคุณเจ้าทั้งหลายปรารถนาเดินชมสวน ก็โปรดตามสบายเถิด ภิกษุทั้งหลายจึงออกเดินชมสวนที่ร่มรื่น ขณะนั้นคนดูแลสวนกำลังเก็บใบไม้จากต้นไม้สูง โดยทำเป็นห่อแยกไว้เป็นพวก เช่น ห่อดอกไม้ ห่อผลไม้ แล้ววางไว้โคนต้น ทว่าเด็กชายผู้เป็นลูกของคนสวน กลับฉีกห่อใบไม้เหล่านั้นเล่นอย่างสนุกสนาน เมื่อภิกษุเห็นเหตุการณ์จึงกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ เด็กชายคนนี้ชอบทำลายสิ่งที่พ่อของเขาจัดไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เด็กคนนี้ไม่ได้เริ่มทำลายห่อใบไม้ในชาตินี้เท่านั้น แม้ในอดีตเขาก็เคยเป็นผู้ทำลายเช่นนี้ จากนั้นพระองค์ทรงเล่าเรื่องในอดีตกาล กาลครั้งหนึ่ง ณ เมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์ผู้เปี่ยมด้วยปัญญา วันหนึ่งพระโพธิสัตว์เดินทางไปยังสวนใหญ่เพื่อทำธุระเฉพาะ ระหว่างนั้นคนดูแลสวนกำลังเก็บใบไม้จากต้นไม้ทำห่อไว้เหมือนในปัจจุบัน ในสวนแห่งนั้น มีกลุ่มลิงอาศัยอยู่ ลิงจ่าฝูงเห็นห่อใบไม้ที่คนสวนจัดไว้ จึงเริ่มรื้อทำลายห่อเหล่านั้น พระโพธิสัตว์เห็นเหตุการณ์ จึงกล่าวกับลิงจ่าฝูงว่า เจ้าคงอยากแสดงฝีมือทำห่อใบไม้ให้ดีกว่าเขา จึงทำลายห่อเก่าหมดใช่ไหม คำพูดนั้นเปี่ยมด้วยความเสียดสี ลิงจ่าฝูงได้ยินดังนั้นจึงตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ฉลาดในการทำห่อใบไม้เลย พ่อแม่ของข้าก็ไม่ได้สอน ข้ารื้อเพียงเพราะมันเป็นธรรมชาติของพวกข้า พระโพธิสัตว์ยิ้มบางๆก่อนตอบว่า ถ้าธรรมชาติของเจ้าคือการทำลาย เช่นนั้นสิ่งที่ผิดธรรมชาติก็คงเลวร้ายยิ่งกว่า ข้าไม่ปรารถนาเห็นทั้งธรรมชาติและสิ่งผิดธรรมชาติของพวกเจ้าในเวลาใดอีกเลย หลังจากนั้นพระโพธิสัตว์ก็จากไป ครั้นกล่าวแล้วจึงติเตียนหมู่วานรแล้วหลีกไป พระศาสดาครั้นนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว จึงทรงประกาศสัจจะทั้งหลาย แล้วทรงประชุมชาดกว่า วานรในครั้งนั้นได้มาเป็นทารกผู้ทำลายห่อใบไม้ในบัดนี้ ส่วนบุรุษบัณฑิตในครั้งนั้นได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ